ในธุรกิจปุ๋ยเคมีภัณฑ์และสินค้าเกษตร สิ่งที่ลูกค้าสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็น ไม่ใช่ตัวสินค้าโดยตรง แต่คือบรรจุภัณฑ์ค่ะ รานาดา Packaging เราเชี่ยวชาญด้านการผลิตซองบรรจุภัณฑ์คุณภาพสูง ที่ออกแบบมาเพื่อสินค้าประเภทปุ๋ยและเคมีภัณฑ์โดยเฉพาะ จุดเด่นของซองฟอยล์คือความแข็งแรง ทนทาน ป้องกันความชื้น ป้องกันการรั่วซึม และช่วยรักษาคุณภาพสินค้า ให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพให้ยาวนานยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นซองปุ๋ยสูตรต่างๆ เคมีภัณฑ์หรือสารปรับปรุงดิน เราสามารถออกแบบและผลิตได้ครบวงจร ตั้งแต่ซองขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ไปจนถึงซองไดคัตดีไซน์พิเศษ ที่ช่วยให้สินค้าของคุณแตกต่างจากคู่แข่งบนชั้นวาง และสิ่งที่เรามอบให้ลูกค้านอกจากซองคุณภาพสูงแล้ว เรายังมีทีมออกแบบมืออาชีพออกแบบให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพื่อช่วยให้บรรจุภัณฑ์ของคุณดูโดดเด่นสวยงามทันสมัย และช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของคุณ เพราะเราเชื่อว่าบรรจุภัณฑ์ที่ดีไม่ได้ทำหน้าที่แค่ห่อหุ้มสินค้า แต่คือเครื่องมือทางการตลาดที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคง ถ้าคุณกำลังมองหาบรรจุภัณฑ์สำหรับสินค้าต่างๆ รานาดายินดีให้คำปรึกษา พร้อมดูแลแบบครบวงจร ติดต่อเราได้เลยค่ะ